ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง CHONLY นะคะ
ดินดินอะไรเนี่ย
ดินเพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจคือจะไป
ลองชุดแต่งงาน
เราจะลองไปลองชุดแต่งงานครั้งแรกนะคะ เอาไปค่ะ นี่ Deeplove
ห้องเสื้อใหญ่ด้วยห้องเสื้อใหญ่
ห้องเสื้อใหญ่
สวัสดี
เฮ้ยชนยังไม่ได้พูดเลย
ฉันจะทำอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ CHONLY แล้วก็เอิร์ธอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามา
เออ
ลองชุดแต่งงานกันที่ Adamandeve อยู่แถวเกษตรนะคะ ก็ตอนนี้ใกล้ถึงร้านแล้วแต่กว่าจะ อ๋อเนี่ยร้านเขาเป็นร้านเล็กๆเนาะแต่ว่าเป็นร้านที่เป็นชุดแบบมินิมอลทั้งนั้นเลยก็เลยลองมาที่นี่น่าจะตอบโจทย์ชนมากกว่านะคะ
เออต้องจอดไหนวะเนี่ย
ก็จอดไปเลย แต่กว่าจะได้คิวทุกคนเพราะว่าคิวร้านเขาแน่นมากใช่ไหมชนได้คิววันเนี้ยคือตอน 6 โมงเย็นเลยคือมันง่วงแล้วอะ <laughs> เหมือนมันไม่ active แล้วอะแต่เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคือ ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนเป็นบ้านคนเนาะ ไปดูกันค่ะ มันก็ อันนี้ค่ะ ร้านอยู่ตรงนี้ครับ ก็ เป็นบ้านคน น่าจะต้องเข้าตามคิว ของช่วง6 โมงตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ20 นาทีนะคะถึงจะได้เข้าไปเนาะ แต่มันสวยมันจีมากเลยดิ
อ่าได้
แซวแซวแซว สวยขึ้นเยอะเปิดแมสอะ ได้ ใกล้เล็บเราที่สุดแล้วแหละ
อยู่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 
แล้วใกล้ๆแล้วเราค่อยมาแบบ
ไม่เดี๋ยวที่คู่กับกางเกงก็เหมาะ นาวีมาก
เสร็จแล้วค่ะ เป็นไง ก็สุดท้ายก็ต้อง มันก็ยังมีเรียกว่าอะไร ยังไม่สุด
ยังไม่สุด
ก็ยังไม่สุดก็เลยตอนนี้ต้องไปกลับไปตกผลึกว่าแบบว่าจะเช่าหรือตัด เนาะ
อืม
ก็คือมันมีชุดที่ใกล้เคียงแหละมันใกล้แบบใกล้เคียงในหัวมากเลยแต่มันก็แบบมันจะมี ขาดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีตรงนั้นครบขาดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละชุดอะเนาะมันเหมือนแบบว่า มันไม่ใช่ชน 100% อะแต่ถามว่าใส่สวยไหมสวยนะก็สวยอยู่ใส่อะไรก็สวยเนาะ
อืม
ใช่ไหม แต่ว่า มันยังไม่ใช่ชน 100% แต่ว่าถ้าจะเป็นตัดอะมันก็จะอัพราคาขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่า
อืม
เอ๊หรือเราจะแบบ
save save
ลดความเป็นตัวเองลงมานิดนึง ซึ่งมันแบบมันก็ใกล้แบบใกล้ในหัวเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยกับ
อืม
save เงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะเอาความเป็นตัวเอง 100% แล้วก็ตัดแม่งเลย เป็นของฉันคนเดียวคนแรกอะไรอย่างเงี้ย ฉันใส่ชุดนี้คนแรกเลยไหม
อืม
เพราะว่าอย่างของเออคือเขาได้คนแรกอยู่แล้วไง
ไม่ใช่คนแรกของคนเขาคนเดียว
เขา ไม่ใช่คนแรกเพราะว่าไม่ได้เช่าต่อด้วยเนาะ
ใช่
ก็คือเป็นของเออคน
ขายเลยอะ
ใช่เป็นของเออคนเดียวขายเลย เก็บไว้สิ
ไม่ใช่หมายถึงตัดขายให้เลยคนเดียวเลยไง
ตัดขายให้เออคนเดียว แต่ของชนก็คือถ้าเป็นตัดปุ๊บก็เจ้าสาวคนต่อไปก็สามารถที่จะเช่าต่อได้อะ เอาไงดีเนาะ เอาตัวเองสัก 80% หรือเอาตัวเอง100ดี เนาะแต่ว่าต้องขอกลับไปคิดก่อน ก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านี่ก็เป็นEP การลองชุดนะคะ ไปแล้วเจอกัน EP หน้าจะเป็น EP อะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็น EP ตัดชุดก็ได้ <laughs> ไม่รู้นะขอกลับไปคิดก่อนปวดหัว <laughs> ทุกคน
บ๊ายบาย
ก็ใครเข้ามาดูก็ถ้ายังไม่ได้กด subscribe ก็ช่วยกดให้ด้วยนะคะ เนาะดูอย่างเดียวไม่ได้กดด้วย ขอบคุณค่ะ
ช่วยกันนะ
ช่วยกันค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย